เมื่อกฐินน้อยไม่อยากอาบน้ำจะมี react ยังไง
เดี๋ยวก่อนทิ้งขอเวลาทำใจ5 นาทีได้ไหม โอ้ย ไม่ฟังกันเลยเนี่ย
โอ้ยไม่ต้องทำใจแล้วยังไงก็ต้องได้อาบแหละวันนี้ วันนี้บ้านเราใช้ Chaingard Puppy นะคะแชมพูสำหรับลูกสุนัขค่ะกฐินเป็นหมาจิ๋วใช้แชมพูเด็กไปนะลูก
เป็น ใช้
เขาจะเป็นสูตรอ่อนโยนพิเศษนะคะทุกคน ไม่ระคายเคืองต่อผิวหนัง แล้วก็ปราศจากสารพาราเบนค่ะ กลิ่นของเขาก็จะหอมแบบเด็กน้อยเลยค่ะ เพราะมีสารสกัดจากดอกคาโมไมล์และวิตามิน complex ช่วยทำให้รากขนแข็งแรงด้วยนะคะ ปกติเราจะเห็น Chaingard ในร้าน pet shop นะคะ ไม่เคยได้ลองสักที ได้ลองครั้งแรกก็ประทับใจเลยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ถึงเวลาเช็ดตัวแล้วก็เป่าขนค่ะ
ค่ะ
แชมพูเขามีส่วนผสมของ conditioner ด้วยนะบำรุงผิวหนังและทำให้ขนนุ่มลื่น
ช่วย แป้ง
ขนหวีง่ายขึ้นเยอะเลยถิ่นไม่เจ็บด้วย
หลังจากที่เป่าขนแห้งแล้วขนกฐินก็คือนุ่มนิ่มมากเลยค่ะ
ตอนนี้ Chaingard เขามีแคมเปญดีๆด้วยนะ เพียงกดไลค์กดแชร์ Chaingard จะเปลี่ยนยอดไลค์ยอดแชร์เป็นผลิตภัณฑ์เพื่อส่งมอบให้มูลนิธิสงเคราะห์สัตว์ที่ร่วมโครงการด้วยนะไลค์กดแชร์โพสต์ถิ่นกันเยอะๆ
กด
จะได้ทำบุญร่วมกัน bye